ทีนี้สมาชิกที่สามารถที่จะ
นอกจากนี้กองทุนก็ยังจะเป็นแหล่งเงินทุนในการพัฒนาศักยภาพสตรีและเครือข่ายสตรีการเฝ้าระวังและดูแลปัญหาของสตรี
ใครมีสิทธิ์ในการสมัครเป็นสมาชิกบ้างนะคะก็หญิงไทยอายุสิบห้าปีขึ้นไปนะคะตรงนี้ถือว่าเปิดกว้างให้กับกลุ่มว่าสตรีได้เข้ามามีบทบาทในการที่จะ
ตลอดจน สามารถที่จะช่วยเหลือเยียวยา สตรีที่ประสบปัญหาในทุกรูปแบบ ให้สังคมนั้นเข้าใจปัญหาของสตรีในทุกมิติ
สร้างสรรค์พัฒนาประเทศด้วยนะคะ แล้วก็ วัตถุประสงค์ของกองทุนนะคะหลายๆท่านก็อาจจะทราบแล้วนะคะก็ย้ำกันอีกทีหนึ่ง
เกิดการคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิสตรีขึ้นมาค่ะ นอกจากนี้ก็ยังเป็นแหล่งเงินทุนส่งเสริมและสนับสนุนการจัดกิจกรรมในการพัฒนาบทบาทสตรีในการแก้ไขปัญหา
มีทั้งส่วนวัตถุประสงค์ในการที่จะ นำงบประมาณตรงนี้นะคะไปพัฒนา สร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะ
นะคะแล้วก็สร้างภาวะผู้นำการพัฒนาองค์ความรู้
รวมถึง วัตถุประสงค์ในการที่ให้สตรีซึ่ง
คุณภาพชีวิตด้วยค่ะ
เรียนท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรี เครือข่าย องค์กรสตรีทุกท่านนะคะ แล้วก็รวมถึงพี่น้องประชาชนและสตรีไทยทั้งหลาย คณะกรรมการในการขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เกี่ยวข้องในวันนี้นะคะ ที่ได้เชิญสตรีอย่างน้อยเป็นตัวแทน ของหลายๆองค์กรและรวมถึงองค์กรที่เป็นองค์กรสำคัญคือกองทุน กองทุนของพัฒนาสตรีที่ในเครือข่ายของมหาดไทยมารวมกันในที่นี้ ดีใจค่ะก็ไม่เคยเห็นผู้หญิงรวมกันในห้องนี้ด้วยอานุภาพแล้วก็พลังจากสายตาที่เห็นก็รู้สึกดีใจมากค่ะ ก่อนเข้าไปในรายละเอียดนะคะดิฉันเองก็อยากจะขอถามคำถามเล็กๆน้อยๆของกลุ่มสตรีว่าเราเห็นเหมือนกันหรือไม่ ว่าวันนี้จำนวนสตรี มีมากกว่าครึ่งหนึ่งของประชากรของประเทศใช่ไหมคะ แล้วเขาบอกว่ามีผลศึกษาว่า สตรีเมื่อหาเงินได้แล้ว เงินส่วนใหญ่ร้อยละเจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปใช้จ่ายเพื่อครอบครัวใช่ไหมคะ งั้นแปลว่าถ้าสตรีมีรายได้เพิ่มก็จะหาเงินมาจุนเจือในครอบครัวใช่ไหมคะ ถ้าสตรีมีเกินครึ่งหนึ่งของประเทศทำแบบนี้เหมือนเหมือนกันมีรายได้เพิ่มขึ้นก็ส่งเสริมให้เศรษฐกิจของประเทศดีขึ้นใช่ไหมคะ โอ้อย่างนี้เราเห็นตรงกันเลยใช่ไหมคะ แล้วสตรีมีความเข้าใจในสตรีเหมือนกันไหมคะ แต่ผู้ชายก็มีความเข้าใจด้วยเช่นกันใช่ไหมคะ วันนี้หลายคนบอกว่าองค์กรสตรีจะเป็นคู่แข่งกับสุภาพบุรุษจริงหรือไม่คะ จริงเดี๋ยวไม่มีใครรวมช่วยกันเสริมให้เรานะคะเราต้องอาศัยตั้งเจ็ดกระทรวงนะคะ เขาบอกว่าสตรีรวมกันเป็นสิ่งที่ดีแต่ไม่ใช่เป็นคู่แข่งกัน ถือว่าเป็นส่วนเติมเต็มของความสมบูรณ์ซึ่งกันและกันดีไหมคะ ดีนะคะค่ะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าสตรีเป็นเพศที่ อ่อนแอ แต่ดิฉันยืนยันว่าเป็นเพศที่มีความอดทนใช่ไหมคะ แล้วเวลาผู้หญิงก่อนจะตัดสินใจเปลี่ยนแปลงอะไรกับชีวิตของตัวเองนั้นใช้เวลาตัดสินใจนานมากแต่เมื่อตัดสินใจแล้วไม่เคยถอยใช่ไหมคะ ดังนั้นวันนี้เราจะขอรวมพลังของสตรีในการช่วยกันแก้ไขปัญหาและพัฒนาบทบาทสตรีร่วมกันได้ไหมคะ โอ้ยถ้าได้ยินอย่างนี้กองทุนพัฒนาสตรีและคณะกรรมการขับเคลื่อนคงจะมีกำลังใจแย่เลยนะคะก็ขอเสียงสตรีในห้องนี้อีกทีได้ไหมคะ
ไม่เฉพาะสตรีนะคะก็มีพลังของบุรุษด้วยนะคะ
เห็นไหมคะ ท่านคณะรัฐมนตรีแล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะวันนี้สตรีครึ่งประเทศต้องการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะคะในการช่วยกันร่วมกันในการพัฒนาบทบาทสตรีค่ะ ก็จึงเป็นนโยบายเนี่ยแหละค่ะในฐานะดิฉันเองก็เป็นผู้หญิงมีความเข้าใจในความต้องการของผู้หญิงเหมือนกันแล้วรู้ว่า อย่างแรกสิ่งที่ผู้หญิงต้องการนั่นคือการยอมรับความเสมอภาคและเท่าเทียมกันในสังคมใช่ไหมคะ ค่ะก็จึงเป็นที่มาของนโยบายที่ของรัฐบาลที่อยากจะเห็นกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในการที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตสตรีและก็การที่ทำอย่างไรนั้นให้สตรีเข้าถึงแหล่งเงินทุนก็จึงเป็นนโยบายหนึ่งนโยบายของรัฐบาลนะคะที่เราได้มีการจัดตั้งกองทุนพัฒนาพัฒนาบทบาทสตรีขึ้นในวันนี้นะคะซึ่งต้องขอเรียนทุกท่านที่เกี่ยวข้องว่ากองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนี้ตั้งขึ้นโดยอาศัยระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีเนื่องจากเป็นองค์กรใหม่และไม่เคยมีกองทุนนี้เกิดขึ้นแต่แน่นอนค่ะการที่เรามีการตั้งคณะกรรมการในการขับเคลื่อนนโยบายสตรีนั้นสิ่งแรก ที่เราต้องการเห็นก็คือการมีส่วนร่วมคิด ร่วมกันแก้ไขปัญหาและส่วนร่วมในการถกคิดปัญหาจากทุกภาคส่วนร่วมกันในการรับฟังข้อคิดเห็นเพื่อที่จะได้นำไปปรับปรุงและให้ตรงกับความต้องการของกลุ่มสตรีที่วันนี้มีกว่าครึ่งประเทศนี่คือนโยบายอย่างแรกนโยบายอย่างที่สองก็คือองค์กรสตรี แม้ว่าเป็นผู้หญิงแต่ต้องการการบูรณาการร่วมกันอย่างน้อยเจ็ดกระทรวงที่เกี่ยวข้องค่ะก็ได้มีโอกาสเรียนเชิญคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนะคะที่จะเข้ามาช่วยบูรณาการและรวมแม้ทั้งกระทรวงมหาดไทยเป็นกระทรวงหลักที่ถือว่าเป็น area based approach ที่จะต้องเป็นผู้ที่จะช่วย ให้ความกรุณาในการบูรณาการเพื่อให้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนั้นเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมนะคะ แล้วก็ยังมีอีกว่าทราบว่าวันนี้มีหลายๆองค์กรที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ดิฉันเห็นด้วยนะคะว่าประเทศไทยวันนี้มีองค์กรสตรีมาก ดังนั้นจุดมุ่งหมายของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนี้ต้องการเป็นกองทุนที่จะ บูรณาการรวมทุกองค์กรสตรีที่มีอยู่เพื่อที่จะร่วมกันในการสร้างพลังเพื่อสตรีที่มีอยู่ครึ่งประเทศในวันนี้เราไม่ต้องการเป็นองค์กรใดองค์กรหนึ่งแล้วลดบทบาทหลายๆองค์กรแต่เราต้องเป็นการเป็นองค์กรที่เชื่อมต่อและรับฟังความคิดเห็นของสตรีทั้งประเทศว่าเราจะก้าวไปสู่การพัฒนานี้ร่วมกันในอนาคตอย่างไร ถ้าพื้นฐานของสตรีได้รับการดูแล ได้รับสิทธิอย่างเท่าเทียมกันได้รับศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ร่วมกันมีการพัฒนามีความรู้แน่นอนค่ะรายได้ในครัวเรือนของท่านก็ต้องดีขึ้นจากรายได้ครัวเรือนก็ต้องเป็นในส่วนของการเสริมของจังหวัดและสุดท้ายก็เสริมของเศรษฐกิจประเทศถ้าเรามีส่วนตรงนี้เข้ามาช่วยกันพัฒนาเพียงแค่ขอโอกาสผู้หญิงเท่านั้นใช่ไหมคะ ดังนั้นวันนี้แหละค่ะก็เป็นวันที่จะขอความร่วมมือละค่ะทั้งท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่จะมาร่วมกันในที่นี้ในการที่จะช่วยกันพัฒนาบทบาทกองทุนสตรีนี้ให้เกิดขึ้นนะคะก็เรียนว่าจากวิสัยทัศน์ของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนี้นะคะเรามุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างสรรค์พลังสตรี ให้เป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศเรามีวัตถุประสงค์สี่ข้อใหญ่ด้วยกันนะคะข้อแรกเป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนดอกเบี้ยต่ำหรือปลอดดอกเบี้ยสำหรับการลงทุนนั่นแปลว่าถ้ากลุ่มสตรีไหนมีความรู้ความสามารถก็สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนท่านก็สามารถขยายกิจการได้วันนี้จากเห็นที่ก่อนที่เราจะเข้าห้องประชุมก็มีหลายๆโครงการที่เกิดจากฝีมือแรงงานสตรีทั้งนั้นถ้าเพียงแค่ได้รับโอกาสเพียงแค่ได้รับการยอมรับเพียงแค่ได้รับการเข้าถึงแหล่งเงินทุนแน่นอนค่ะโอกาสตรงนี้มาถึงแล้วนะคะนี่คือวัตถุประสงค์ข้อแรกของกองทุนค่ะข้อที่สองก็คือเป็นแหล่งเงินทุนสำหรับการพัฒนาศักยภาพและเครือข่ายสตรีในการเฝ้าระวังและดูแลปัญหาสตรี วันนี้ยังมีอีกหลายกลุ่มสตรี ที่ต้องการความช่วยเหลือไม่ใช่แค่เพียงการยกระดับ แต่เป็นการต้องการความช่วยเหลือในการศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ศักดิ์ศรีของความสตรีในการถูกกดกดขี่ข่มเหงทางเพศกลุ่มนี้แหละค่ะก็จะเป็นแหล่งเงินทุนที่จะช่วยเหลือดูแลกลุ่มสตรีกลุ่มนี้ ให้ได้รับการดูแลอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกันรวมถึงการข้อแนะนำข้อกฎหมายต่างๆที่เพื่อให้เขาเพียงแค่ได้รับสิทธิและเสรีภาพอย่างถูกต้องตามรัฐธรรมนูญไทยเท่านั้นเองนะคะสำหรับประการที่สามก็คือเป็นแหล่งเงินทุนสำหรับการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดกิจกรรมในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาสตรีอันนี้จะเป็นลักษณะของการแหล่งเงินทุนที่จะเน้นกิจกรรมในการเสริมสร้างทั้งในส่วนของการแก้ปัญหาสตรีการรณรงค์ให้เข้าใจองค์กรสตรีเข้าใจผู้หญิงในทุกๆมิติในทุกเพศและทุกวัยนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะใช้กิจกรรมในการรณรงค์รวมถึงกิจกรรมในการส่งเสริมบทบาทหรือคุณภาพของสตรีซึ่งตรงนี้คงต้องการการบูรณาการโดยเฉพาะกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงแรงงานกระทรวงพัฒนาสังคมที่จะช่วยเสริมสร้างอาชีพรวมถึงกระทรวงมหาดไทยด้วยในส่วนในกิจกรรมนี้นะคะส่วนที่สี่วัตถุประสงค์ก็คือเป็นแหล่งเงินทุนเพื่อการสนับสนุนโครงการอื่นๆในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาสตรีตรงนี้เป็นแหล่งที่จะเสริมในส่วนขององค์กรอื่นๆที่มีอยู่วันนี้ที่จะมีส่วนในการเสริมและต่อยอดของสตรีในทุกๆมิติและทุกๆสาขาอาชีพค่ะนะคะอันนี้ก็จะเป็นวัตถุประสงค์ใหญ่ๆของบทบาทในกองทุนนี้นะคะซึ่งกองทุนนี้จะทำงานนะคะแน่นอนค่ะกับองค์กรมหาดไทยตั้งแต่ระดับท้องถิ่นไปจนถึงประเทศเราต้องการสมาชิกเพื่ออะไรคะเราต้องการสมาชิกเพื่อที่จะเราจะได้เข้าใจสตรีในทุกๆมิติเราจะได้มีช่องทางในการสื่อสารกับสตรีอย่างเป็นระบบและเราจะใช้ช่องทางนี้แหละค่ะในการหารือแลกเปลี่ยนความเข้าใจและสุดท้ายสิ่งที่เราอยากได้คือเราอยากได้ตัวแทนขององค์กรสตรีของตำบลจังหวัดของท่านหรือตัวแทนขององค์กรต่างๆเข้ามาร่วมเป็นกรรมการกับเราในการที่จะช่วยคิดช่วยสร้างสรรค์พัฒนากิจกรรมให้กับสตรีดังนั้นเมื่อมีการลงทะเบียนสมาชิกในวันนี้ก็จะเข้าสู่ขบวนการนะคะที่ต้องขอความร่วมมือจากกระทรวงมหาดไทยในการที่จะให้การสนับสนุนในการเลือกตั้งผู้แทนของสตรีจากระดับตำบลอำเภอจังหวัดเพื่อที่จะร่วมเป็นคณะกรรมการแห่งชาติร่วมกับทางรัฐบาลค่ะ แล้วหลังจากนั้นเมื่อมีคณะกรรมการที่เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมแล้วนะคะก็จะมีการจัดสรรงบประมาณ ให้ไปให้นะคะซึ่งเฉลี่ยจังหวัดละ หนึ่งร้อยล้านบาทนะคะซึ่งตรงนี้เองก็จะมีแผนในการที่จะจัดสรรงบประมาณลงไปตามสัดส่วนและตามวัตถุประสงค์ของงบประมาณนั้นแล้วก็ของแต่ละโครงการซึ่งเราก็คงจะให้คณะกรรมการนี้ในการที่จะมีส่วนในการขับเคลื่อนและผลักดันกิจกรรมหรือเนื้อหาหรือยุทธศาสตร์ใหญ่ร่วมกันค่ะนี่คือวัตถุประสงค์ก็กราบเรียนยืนยันนะคะรัฐบาลเป็นตัวกลางในการที่จะเชื่อม เสริมกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่มีอยู่ในวันนี้นะคะเพื่อให้เกิดความแข็งแรงและเป็นระบบค่ะก็หวังว่าการจัดกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนี้นะคะจะเข้าไปแก้ปัญหาในสตรีในสามมิติด้วยกันมิติแรกก็คือส่วนของสตรีที่ยังต้องได้รับการดูแลและแก้ไขปัญหานั่นคือที่ดิฉันกล่าวตั้งแต่ต้นว่าวันนี้ปัญหาผู้หญิงในการได้รับสิทธิอย่างเท่าเทียมกันในการดูแลการถูกกดขี่ข่มเหงทางเพศหรือศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นี่คือกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองก็คือสตรีที่วันนี้มีความพร้อมแต่ต้องการเพิ่มศักยภาพในการสร้างเสริม คุณภาพฝีมือแรงงานเพื่อที่จะต่อยอดการเข้าถึงเงินทุนการเข้าถึงการเรียนรู้เพื่อที่จะพัฒนาตนเองในการเสริมสร้างรายได้กลับไปยังครอบครัวและชุมชนของท่านกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่สตรีที่ได้รับการยอมรับอยู่ในสังคมในจังหวัดทำอย่างไร รัฐบาลจะต่อยอดให้กลุ่มสตรีนี้ได้รับการยอมรับขึ้นมาเป็นผู้นำทางสังคม ทางด้านการเมืองหรือแม้กระทั่งในมิติอื่นๆให้เป็นที่ยอมรับและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศนี่คือจุดมุ่งหมายของกองทุนพัฒนาสตรีทั้งหมดค่ะดิฉันก็หวังว่าการเจตนารมณ์ในการจัดตั้งกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในวันนี้จะได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งส่วนของภาคราชการทั้งส่วนขององค์กรสตรีต่างๆที่มีอยู่ในวันนี้เพื่อที่จะรวมกันเสริมสร้างศักยภาพของสตรีซึ่งดิฉันเชื่อมั่นค่ะว่าวันนี้การพัฒนาสตรีนั้นเป็นไป อย่างดีขึ้นมากแล้วแต่ยังต้องการการพัฒนาเพิ่มขึ้นอีกเพราะวันนี้เรามีสตรีที่เก่ง มากมายและปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีมหามงคลที่เป็นปีครบรอบ แปดสิบ พรรษาของพระบาทสมเด็จของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็ถืออีกหนึ่งปีนั้นที่เราจะได้มีโอกาสในการที่จะเสริมสร้างศักยภาพของบทบาทสตรีและรวมถึงเป็นการถวายความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านด้วยนะคะก็สุดท้ายค่ะขอถือโอกาสนี้ขอขอบคุณและขอให้กำลังใจในนามของผู้หญิงคนหนึ่งไปยังผู้หญิงอีกครึ่งประเทศในวันนี้เช่นกันค่ะขอบคุณมากค่ะ
กราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ได้ให้เกียรติมอบนโยบาย
นั่นก็เป็นการชี้แจงนโยบายกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในภูมิภาคนะคะโดยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีค่ะ
แก่ ในวันนี้นะคะ สตรีพัฒนา
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ก็จะมีการถ่ายทอดผ่านระบบ video conference ไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ
สตรีพัฒนา สตรีพัฒนา เราสตรี
นี่ค่ะเป็นสตรีพัฒนานะคะที่แสดงพลังของสตรีในภูมิภาคนี้นะคะ ภายหลังจากนี้นายกรัฐมนตรีก็จะได้ทักทายพบปะผู้เข้าร่วมประชุมตามอัธยาศัยนะคะและขั้นตอนต่อไปก็จะมีการชี้แจงการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โดยนางสาวอนุตมาอมรวิวัฒน์ นายสุนัยเศรษฐบุญสร้างและทันตแพทย์หญิงศรียาดาปาลิมาพันธ์ค่ะ
ถึงจะเมื่อยเหนื่อยยากปานใด สตรีของไทยเต็มใจพัฒนา เรามาร่วมกันสร้างความสามัคคี เพื่อให้สตรี
ในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากคุณปรัชญานันท์เวียงนทีคณะที่ปรึกษาพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุดรธานีนะคะก็จะได้มา เล่าถึงบทบาทสตรีในจังหวัดอุดรธานีให้ฟังด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สตรีพัฒนา สตรีพัฒนา
สวัสดี เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ในวันนี้พลังสตรีในจังหวัดอุดรธานีมากันเยอะมากเลย
โอ้โห เห็นพลังสตรีเป็นไงบ้างคะเข้มแข็งไหมคะ
มากันมากมายนะคะเราก็รู้สึกเราก็รู้สึกว่าเห็นพลังนะคะ
วันนี้ก็ถือว่า
อย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้พูดนะคะ
ท่านนายกรัฐมนตรีได้กำลังใจนะคะจากคนสตรีที่
ซึ่ง